ไหนมอนไว้ไอ้เหี้ยมาดิ
ไอ้การมึงกดที่นี่ดิ บีบีอ่ะ
โอ้โห เชี่ยคนจะ jump scare อะ คือกูเตรียมใจไว้ตั้งแต่มึงให้ลองกดแล้ว
ถ้ามันไม่มีของอ่ะ
กูว่ามันอาจจะมีแล้วมันก็มีจริงๆพยายามมากดไอ้
บีบีนะ
<laughs> คนเรามันก็พลาดกันได้เปล่าวะ ใช่ไหม หลอกกูไม่ได้หรอกไอ้น้อง กระจอกไปเฮ้ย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 น้องน้องน้อง ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
อะไร
เฮ้ย
อะไร
มี
ตัวเป็นยังไง
เนี่ย มันเหมือนสัตว์ประหลาดอะมันแบบกระดึบกระดึบอะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไม่รู้ ทำอะไรได้อะ
เมื่อกี้เราโดนตดอ่ะ
ผีตดอะไรผีมาแล้วน้อง หนีก่อน
ไม่ต้องกลัวมันไม่ได้ทำอะไรที
อ้าวขอดูหน่อยดิไม่ทำอะไรมึงเป็นยังไงวะ มิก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 
ตาย
เฮ้ยโดนแล้ว อ่า
อุ้ยอุ้ยมันดูดมันดูด อะไรอะ
ไม่ต้องกลัวมันไม่ได้ทำอะไรที
อ้าว แล้วต้องทำยังไงกับสถานการณ์เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ใครวะล่ะ
หายไปเลย เออ
เออ
เป็นคนตายไหม
เดี๋ยวด้วยไอ้กันตายวะน่ะ คือไงอ่ะ
แล้วทำไมคนตายคือกูอะไรเนี่ย
ตายก่อนมึง แล้วใครจะช่วยอุ้ยมิกรู้มิกรู้มิกรู้พิกัด รู้ไหม
เนี่ย
ไม่ ไม่รู้แต่บิ๊กไม่รู้ว่าทำอะไรเกิด
แล้วไอ้คนรู้แม่งเดินไปไหนก็ไม่รู้ มันอยู่คนเดียว
โอ้
โอ้อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยตัง
เขาตายหมดแล้วไอ้จ้า รู้เรื่องเนี่ย ไอ้เหี้ยมันตบกูทีนึงแล้วมันก็ฉายไฟใส่กูทีนึง
เออมันแรงมากมันเตะ
เอา
มิกมิกเหงาแล้ว
เฮ้ย
ทุกไงอ่ะ
ไอ้จ้าไปหามิกก่อนเฮ้ยมันเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
มันจะมี ท่าเตะแล้วก็ท่าเลเซอร์อะ
ถ้าเตะเลเซอร์แล้วเขาถามว่าอยู่
กดอะไรอ่ะ
ท่าเลเซอร์อะต้องย่อ
ที่ไหน เขาถามว่า
แต่ถ้าโดนเตะต้องกระโดด
อะไรเงี้ยนะ
มันตอบตรงคำถามเรียงวะ
เฮ้ยหัวใครอ่ะ
ย่อไงอ่ะ ตัวยาวะ ทุกไงอ่ะ
ไม่มึงกับกูไรประโยชน์ยังวะน้อง
เดี๋ยวก่อน
เอาไปชุกยายาดีกว่า
เยอะ โคตร useless เลยสัตว์
ไอ้กันน่ะ
ในการอยู่นี่
อ๋อ โอเค ทุบเลยนั่นแหละ
กดอะไรอ่ะ
เอ้าตังค์ไม่พอ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงเท่าไหร่อ่ะ ใช่เหรอ
300มั้ง
600 เออลดละ
ใช่ 600อ่ะ
ไม่มีแล้วอ่ะ
พอนะพอนะ
นี่ไงนี่ไง
ถ้าเหลือ500อ่ะ
เฮ้ยเก่งมากมิก
ขับรถหนีไอ้จ่าเลยขับรถหนีไอ้จ่าเลย
ทำไม
แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยเขาไปฟาร์มอะไรอยู่วะ
จ๋าทำอะไรอยู่นะ
มันครบแล้วน้อง
ไปซ้ำ แล้วทำไมมันปิดไม่ได้อ่ะอ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยในนี้อุ้ยยาในนี้เข้าได้ด้วย เฮ้ย
ตัวลูกตามันดูดเลือด
ไอ้เหี้ยกูโดนระเบิด
เอาดิใคร
<laughs> มันน็อกทีตัวแล้วมันก็ระเบิดเลย
<laughs> ตายห่าหมดเลย
เอาทุกคนตายเมื่อกี้
ใช่
ต้องขึ้นมาบนรถ
อ๋อเฮ้ยใครทำเหี้ยอะไรอีกยาทำเหี้ยอะไร
มานี่เร็ว
ระเบิด
เดี๋ยวมานี่ดิ
ระเบิด
ไม่
อ้าวไม่เห็นเหยียบได้เลย กากจัด
ก็ใช่ไง
ไอ้ควายเอ้ย
<laughs>